เชียร์จาที่อ่ะชาที่อ่ะตาที่อ่ะ โซชีคอนแกน FC
ทำไมต้องตัดถุงเท้า
เพราะว่าตัดใจจากคนเก่ามันยาก
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้แฟนเองดู
เอ้ยใจเย็น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในวันแข่งกันนะครับผมของขอนแก่น FC ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้ขอนแก่น FC ก็จะเปิดบ้านพบกับกองเรือยุทธการนะครับผมก็แมตช์แรกเราไปเยือนเขามาแล้ว เราแพ้เขาไป2-0แมตช์นี้ก็กลับมาเล่นที่ขอนแก่น บอกได้เลยว่าแมตช์นี้สนุกแน่นอนครับ ในวันแข่งเราจะทำอะไรกันบ้าง จะเตรียมอะไรไปบ้างก็ไปดูกันเลยครับ ไปทุกคนเดินทางไปสนามกันครับ เดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปกันนะครับผมก็คือที่ศาลหลักเมืองครับ ทุกคนจะไปรวมตัวกันที่นั่น แล้วก็ จะเข้าสนามกันครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน วันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะทุกคน ทั้งๆที่เมื่อวานฝนก็เพิ่งตกไปนะ แต่วันนี้ ร้อนมากๆครับทุกคน ก็มาลุ้นกันว่าเย็นนี้ฝนจะตกไหม ถ้าตกในตอนแข่งนี่ก็ โหวุ่นวายเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็มาถึงศาลหลักเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาถึงตอนบ่าย 2:40นะครับ แต่ทีมเขานัดตอนบ่าย 3ก็เดี๋ยวสัก50แล้วก็ลงไปที่ศาลหลักเมืองกันครับทุกคน ก็เอาจริงๆในทีมก็จะมี หลากหลายภาษาเลยครับผมมีทั้งบราซิลจีนแล้วก็โอ้โห เยอะไปหมด ตอนนี้เราก็อยู่กับ ชาวจีนนะครับผมก็ อาหวังครับ ฮัลโหลเอ้
你好，
你好
呀，啊，中间西安，那么安全西安，中间西安，ไทยแลนด์
พอจะฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมครับ
นี่
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ช่วยแบบว่าขอกำลังใจจากแฟนคลับชาวจีนหน่อยได้ไหมให้มาเชียร์ขอนแก่น FC วันนี้
เชียร์จาที่อ่ะชาที่อ่ะตาที่อ่ะ โซชีคอนแกน FC 啊，需要到西安当下个钱，装样3千钱讲信仰跟，谢谢。
โอ้เชียร์นี่ขอบคุณนะนี่พอฟังได้ขอบคุณครับขอบคุณครับอาหวัง ครับบอวันนี้ป๋าช่วยแบบพูดขอกำลังใจจากชาวโคราชได้ไหมครับ แบบเด้งโคราช
สวัสดีครับพี่น้องชาวโคราชนะครับวันนี้แข่งบอลที่สนามกีฬากลางขอนแก่นครับ ฝากเชียร์นะครับผมครับหมายเลข14เด้อ
เอาแท้
เลยเอาแท้ของแท้
นี่ฮาว ไปแล้ว อยากเป็นควันทูบจัง
ทำไมอ่ะ
จะได้เข้าตาเธอ โอเคเอาไปก่อนหนึ่งมุกจางๆ จ้าเอ๋ โอ้โหไม่ให้กำลังใจซ้ำเติมอีก นี่แล้วก็มาถึงสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องแต่งตัวนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัวของทีมเหย้านะครับผมเจ้าบ้าน จ้าเอ๋ นี่ก็จะเป็นเบอร์ของเรา 80 ก็จะเป็นสนาม เหย้าของขอนแก่น FC นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นฝั่งที่นั่งใต้หลังคาครับ อันนั้นก็จะเป็นทีมมีเดีย กำลังมาจัดแจงกล้องอยู่ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นซุ้ม ม้านั่งสำรอง ประมาณนี้ครับ กำลังจัดเตรียมน้ำนะครับ นี่คือบรรยากาศ สนามแข่งครับผม แบบนี้เลย หญ้าก็กำลังดีเลยนะครับเขียวขจีเลยครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในห้องแต่งตัวกันเลยครับไป นี่ก็เป็นคนแจกไพ่แจกบัตรนะครับพี่สมครับ50ใบหนึ่งครับ50ใบหนึ่งครับ โอ้ยขี้งกจังเลย โอ้ย50ใบเดียวพอพี่ มันขึ้นไม่ได้ ขอบคุณครับ ทำไมต้องตัดถุงเท้า
มันไม่ถนัด มันลื่น
เจ็ด เพราะว่าตัดใจจากคนเก่ามันยากบอกไปดิ
เพราะว่า อะไรนะ
ตัดใจจากคนเก่ามันยาก
เพราะว่าตัดใจจากคนเก่ามันยาก
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้แฟนเองดู
ใจเย็น
ตอนนี้ก็เป็นการ
รัฐพล
20 40
ข้างหลังครับ หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยก็ไปดูบรรยากาศตอนแข่งกันเลยครับ
เตะไซอินครับไซอินมาแล้วโจนาธานมองครับลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูสุดยอด นะครับ ดูยังอยู่ที่จักริดจิตสบายลูกนี้น่าจะยิงเลยครับปัดไปอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ผู้รักษาประตู ลูกนี้เตะยิงสวนไปโอ้โหปัดได้อีกแล้วโอ้โห
หนูแก้วปานวิดหมดเวลาในครึ่งเวลาหลังนะครับผลปรากฏว่ากองเรือรบนะครับชนะ สโมสรขอนแก่น FC ไป2-0 เก็บ3แต้มจากในบ้านไปนะครับ
หลังจากแข่งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเดินขอบคุณแฟนบอลหลังจากนั้นก็จะร่วมร้องเพลงเชียร์วันนี้ก็เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายในบ้านนะครับทุกคนแฟนบอลก็มาค่อนข้างเยอะเลยขอบคุณทุกแรงเชียร์นะครับไว้เจอกันใหม่ฤดูกาลหน้าครับหลังจากนั้นเราก็เข้ามาเก็บอุปกรณ์แล้วก็อาบน้ำล้างตัวเพื่อจะเดินทางกลับนะครับ เกมวันนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยครับผมก็จบด้วยสกอร์เราแพ้2-0เหมือนเดิมนะครับ แต่ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วครับ รูปเกมแล้วก็อะไรต่างๆ แล้วก็ถือว่าพอใจแต่ว่าผลสกอร์ก็ไม่ได้ออกมาอย่างที่เราหวัง ถ้าผมยังเหลืออีก1แมตช์สุดท้ายในรอบแชมเปี้ยนลีกแมตช์สุดท้ายก็จะออกไปเยือนราศีสไลนะครับในวันเสาร์ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย